ทำไมถึงเลือกไร่พรหมาเป็นแหล่งวัตถุดิบของ P&F ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า P&F มีจุดยืนตรงไหนนะคะ คอนเซปต์ของ P&F ก็คือมองหากาแฟที่มันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เวลาต้นไม้ที่มันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เนี่ย แสงแดดมันก็ลำไรลำไร กาแฟเนี่ยใช้เวลาตั้งท้อง 9 เดือนนะคะ มันค่อยๆเก็บสารอาหารในตัวเมล็ดนะคะ ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเก็บสารอาหารไว้ คือแสงแดดที่มันไม่ถาโถมลงมาเยอะๆเนี่ย มันก็จะสุกช้า มันก็มีเวลาเก็บ สารอาหารเยอะกว่าบางที่ที่ปลูกโดยไม่มีต้นไม้ใหญ่บังเนี่ย แดดลงเต็มที่มันก็สุกเร็วกว่าเพื่อน สารอาหารก็น้อยกว่า คุณภาพการดื่มก็จะแย่กว่า วันหนึ่งเราก็ขับรถขึ้นมาที่เชียงใหม่ เราอยากจะมาหาแหล่งปลูกใหม่ๆ เราก็ขับขึ้นมาที่เทพเสด็จนะคะ พอดีทำเลของไร่พรหมาก็ดีด้วย เขามีที่จอดรถอยู่ตรงข้ามสวนพอดี แล้วก็จอด แล้วก็เดินเข้ามาจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เดินหาเจ้าของบ้านไม่รู้อยู่ไหน จนกระทั่งเดินไปถึงหลังบ้าน มีเห็นลุงแก่ๆคนหนึ่งเขาวิ่งไล่ตะครุบกาแฟเม็ดหนึ่งของเขาอยู่เนี่ย เราก็แปลกใจว่าเขาไล่ตะครุบทำไม เราก็ถามลุงตะครุบทำไมเม็ดเดียวให้มันปล่อยไหลตามน้ำไปเถอะ เขาบอกไม่ได้ คนสวนอุตส่าห์ตั้งใจเก็บเม็ดหนึ่งเนี่ยมันมีค่า มันไหลไปหลายเม็ดมันก็ยิ่งเสียดายของอะค่ะ เราก็รู้สึกอึ้งเนาะ เพราะสวนที่อื่นเนี่ยกระเด็นกระดอนไงก็ไม่สนใจ สวนเนี้ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะ คือเมล็ดกาแฟเขาจะเรียว มันเป็นสายพันธุ์กาแฟที่เราตามหาอยู่ ส่วนมากสวนอื่นก็จะเม็ดกลมๆ แต่รวงมันเป็น ตัวที่จะให้ผลลัพธ์ในเรื่องรสชาติ แต่รวงมันก็จะเป็นเรื่องของดินนะคะ เรื่องของอากาศ ระดับความสูงทุกอย่างเนี่ย มันทำให้กาแฟแต่ละแหล่งไม่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่า ตรงนี้ พอใจ แล้วก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าของสวนอยู่ไหน เขาบอกวันนี้ไม่อยู่ เราว่าทำไงดีอะ แล้วก็ฝากเบอร์ไว้ เราก็ขับรถลงไปนะคะ ก็ น้องโขงหรือสุวรรณ ก็เป็นเจ้าของสวนแล้วก็ติดต่อกลับลงไป หลังจากที่คุยกันก็เหมือนกับว่าเขามี passion เหมือนเรา เขาอยากจะทำกาแฟที่ดีๆดีขึ้นเรื่อยๆ ตรงกับที่เราตั้งใจเลยนะคะว่า สุดท้ายเมื่อเราเจอกาแฟแล้วอะสิ่งที่เราอยากจะได้ที่สุดคือคนปลูกกาแฟที่มี passion นะคะเพราะกาแฟมันเป็นแค่ต้นไม้แต่เราเอามันมาทำให้ดีขึ้นได้ด้วยวิธีการ process ต่างๆ พี่ก็เดินทางบ่อย ส่วนมากก็ไปในประเทศที่ปลูกกาแฟ แล้วก็ไปเอาองค์ความรู้ของแต่ละที่เนี่ย ก็มาแนะนำน้องเขาว่า เอ๊ะ เราทำแบบนี้ดีไหม แบบนี้ดีหรือเปล่า เราลองซิ เผื่อมันจะดีกว่าเดิม ก็น้องเขาก็ มี passion ที่จะลองกับเรา นะคะ เขาก็ลองด้วยตัวเขาเองหลายๆวิธี เขาก็สื่อสารกลับมาว่า เออพี่แบบนี้แบบนี้ กาแฟที่ดีมันไม่ใช่ ไปอยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือคนใดคนหนึ่ง มันตั้งแต่การปลูก การเก็บเกี่ยว process ตรงนี้ จนถึงเรา ไปคั่ว เราไปชิม แล้วเราก็ต้องสื่อสารกลับมาให้เขาว่า ควรจะปรับตรงไหน
ก็ตั้งแต่ แรกเริ่มเดิมทีที่มีการติดต่อซื้อขายกันในระยะแรกนะครับ ก็จะส่งปัญหาให้กันต่อกันได้มากพอสมควร แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้เราช่วยกันแก้ปัญหาได้นะครับ ส่วนหนึ่งคือด้วยความชอบของการอยากจะพัฒนากาแฟให้มีคุณภาพมากขึ้น ในการยกระดับคุณภาพกาแฟในพื้นที่นะครับ
ถามว่าทำไมหลังๆ P&F เลือกคนปลูกกาแฟมากกว่าเลือกกาแฟนะคะ เราก็คิดว่า ถ้าเรา มาอยู่ที่แต่ลัวที่เราพอใจแล้วเนี่ย คือมันก็มีหลายบ้านหลายที่ปลูก เราต้องเลือกคน เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจเขาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เขาเติบโต มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ว่ากาแฟเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะคะ เอาพันธุ์ใหม่มาลงก็ได้ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ทำกรรมวิธีที่ดีกว่าเดิมให้สะอาดกว่าเดิมทำได้ แต่กับคนเนี่ยต้องเป็นมาจากเขา เราก็เลยเลือกคนปลูก กับโขงเนี่ยเราเคยลองใจเขาหลายทีละนะคะ เช่น บอกว่าพี่ต้องการเยอะๆ โขงทำให้หน่อย โขงก็ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปหา เนี่ยชาวสวนแถวๆละแวกเนี้ย มาทำแบบที่ผมทำให้พี่ๆบอกคุณภาพโอเคแล้วผมก็จะไปชวนเขามา ก็ผ่านไปคงก็บอกพี่สงสัยจะยาก เพราะทุกคนบอกว่า ทำดีทำไมอ่ะ ทำแค่เนี้ยเขาก็ขายได้ก็มีคนวิ่งขึ้นมาซื้อถึงหน้าบ้านจะทำดีเพื่ออะไร เขาก็รู้สึกเขาเหนื่อยที่จะต้องไปบอกคนอื่นให้ทำดีทำดีทำดี แล้วก็บอกว่างั้นก็เอาเท่าที่คงทำได้นะคะ แล้วก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ เขาก็ยังคงในเรื่องคุณภาพกาแฟอยู่เขาก็ยังไม่ได้คิดว่าต้องไปกว้านมาเพื่อจะให้มันได้เงินเยอะๆนะคะพี่ก็รู้สึกประทับใจเขาตรงนี้ค่ะว่า เราไปในทางเดียวกันคือ คุณภาพเป็นใหญ่คุณภาพเป็นหลักคุณภาพเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงิน
ตอนที่ลงมือทำนี่มันเหมือนเป็นความท้าทายว่า ทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง แต่พอทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ดื่มสิ่งที่เราทำเนี่ยบางทีมันก็ดีบางทีก็ไม่ดีแต่ตอนที่มันดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกมีความสุขมากนะครับและยิ่งถ้าลูกค้าหรือคนที่เขาเอาไปดื่มเนี่ย รู้สึกดีด้วยก็ยิ่งดี นะบางคนก็โทรมาบอกบางคนก็บอกเราเลยว่ารู้สึกทำอันนี้ดี เราก็ยิ่งมีความสุขนะภูมิใจในงานที่เราทำเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมันใช้คนช่วยในแง่ของการเตรียมเม็ดการเตรียมรายได้แต่จุดที่สำคัญมากก็คือตอนที่ตัดสินใจจะ ทำอะไรกับ เครื่องคั่วตอนระหว่างคั่วนักคั่วที่กำลังฝึกงานอยู่ยังคิดยังตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีนะครับผมก็พยายามฝึกผู้ช่วยอยู่ เครื่องคั่วที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเครื่องคั่วที่มันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรสูงมากไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับต้องใช้คนนะคอย ดูตลอดทุกขั้นตอนนะถึงว่าคนต้องตัดสินใจว่าจะใช้ไฟยังไงจะใช้ลมยังไงจะหยุดคั่วตอนไหนจะเปิดมันทิ้งออกมาตอนไหนนะครับหรือจะปล่อยเม็ดลงไปตอนไหนต้องใช้การตัดสินใจของคนทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคนเนี่ยจะทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยมันต่างกันได้นะครับแม้ว่าจะใช้เครื่องเดียวกันตอนนี้ถ้าให้ผู้ช่วยทำหรือให้ใครก็ได้มาทำเนี่ยออกมาก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง จะไม่เหมือนกันนะครับคล้ายๆการทำอาหาร มันก็เป็นงานที่มีรายละเอียดนะมีความละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับมีขั้นตอนตั้งเคยนึกย้อนไปตั้งแต่การไปหาเมล็ดดิบนะว่าที่ไหนที่ไหนดีต้องนั่งรถไปดูต้องขึ้นไปบนภูเขาไปดูเพื่อที่จะได้ต้องคบต้องหาในหน้าหาโบรกเกอร์ ที่หาเม็ดได้เก่งๆนะครับก็มันมีรายละเอียดของมันเยอะมากเรื่องของการคั่วต้องหาความรู้ต้องทดลองต้องฝึกฝนการชิมอะไรต่างๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรา มันสนุกแล้วก็มีความสุขก็ตรงที่ว่าคนที่เขาเอาไปใช้เอาไปดื่มกันเนี่ยนะเขา รู้สึกอร่อยกับเราด้วยนะครับรู้สึกดีกับมันรู้สึกมีความสุขแล้วก็ มันก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมันมีค่านะครับจนถึงทุกวันนี้งานที่เราทำกัน ความพยายามที่เราใช้กันเนี่ยมันก็ไปเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าเป็นโรงคั่วใหม่ๆเนี่ย ก็ได้เห็นว่าเราทำกันขนาดนี้นะครับ ก็เขาก็ มีแรงบันดาลใจที่จะทำงานกันอย่างนี้เราก็ยิ่งภูมิใจ นะครับในงานที่เราทำ
P&F เนี่ยเปิดมาตอนแรกปุ๊บเนี่ย target เราไม่ได้อยู่ในร้านกาแฟ แต่เราขายเข้าไปในสำนักงานนะคะ พอเราทำไปสัก2 ปีเราเริ่มรู้ตัวเองว่าเรารู้มากกว่านั้น เรารู้มากกว่าไปใช้กับเครื่อง Fully Auto นะคะเราก็เลยเริ่มออก exhibition ออกงานแสดงสินค้า แล้วก็ Impresso หรือว่าคุณฤทธิไกรแกก็เข้ามาชมงาน คือในงานมันจะมีบูธกาแฟเป็นหลายสิบบูธมากนะคะ วันนั้นเขาก็ชิมของเขาไปทั่วงานนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขาก็มาพบพี่หลังจากงานจบไปแล้วนะคะ พี่ก็ถามเขาว่าทำไมถึงสนใจ บูธเรา เขาบอกเขาชิมเยอะมากแต่บูธเราไม่เหมือนคนอื่นเลยนะคะ เขาบอกว่ามีเราบูธเดียวที่เป็นสไตล์อิตาลีเป็นเอสเปรสโซ่ blend ก็คือมีการผสมผสานเม็ดจากทั่วโลกนะคะ ในขณะที่บูธอื่นที่เขาไปทุกคนจะบอกเขาเป็นอาราบิก้า100นะคะ ของเราจะต่างโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วคั่วกาแฟก็จะไม่เหมือนชาวบ้าน เมื่อสมัย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไปที่ไหนก็จะเจอกาแฟขม คั่วไหม้เข้ม แต่ของเราคั่วสีอ่อนๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนมาที่บูธเราก็จะแบบ ส่ายหัวว่าสงสัยคั่วไม่เป็นคั่วยังไม่สุกบ้าง ทำไมดมแล้วไม่ค่อยมีกลิ่น ในขณะที่บูธอื่นเนี่ยดมและกลิ่นฟุ้ง แต่แน่เขา รู้สึกอะไรบางอย่างเขาก็เลยมาหาพี่ที่ออฟฟิศค่ะ ก็ มาขอคุยว่า เป็น ร้านกาแฟอยู่นะครับ สนใจกาแฟพี่ จะเอาไปใช้ที่เชียงใหม่ ตั้งแต่นั้นเราก็เริ่มรู้จักกัน P&F Coffee ไม่ใช่แค่โรงคั่วกาแฟแล้วขายแต่กาแฟ เราก็บอกน้องเขา คือเราใส่ใจมากกว่าเป็นคนขายกาแฟ เราก็เลยอยากรู้ว่าเขาเอาเม็ดเราไปทำอะไร นะคะ จะตามคอยถามว่าชงยังไงนะคะ คุณใช้เครื่องอะไร เจ้ากี้เจ้าการเขาไปทุกเรื่อง คุณกรองน้ำยังไง ตามไปชิมน้ำเขา คือรู้สึกวุ่นวายเขามาก แต่เขาก็ค่อยๆซึมซับว่า P&F ไม่เหมือนคนอื่น คือเรา จะตามไปทุกร้านนะคะ ทุกคนแบบนี้ แต่ว่าพอดีเห็นน้องเขามี passion มากในเรื่องของการทำกาแฟนะคะ เราก็เลยมุ่งไปที่เขามากกว่าคนอื่นนิดนึง จนวันหนึ่งเขารู้สึก มีพลังอยากจะทำธุรกิจร้านกาแฟตัวเองขึ้นมา พี่ก็บอกว่าแน่ Impresso เป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา ให้เอา Impresso มาใช้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไปตั้งชื่ออื่น ถ้าแน่ทำให้เอา Espresso ของแน่ขึ้นมาใหม่ แล้วก็จริงจังกับมัน อีกครั้ง แล้วพี่จะช่วยคุณ คือให้มั่นใจอย่างเดียวว่า พี่เป็น support พี่มีกาแฟดีๆ เตรียมหน้าที่คุณอย่างเดียวคือทำกาแฟให้ดีทุกถ้วย ให้ลูกค้าเนี่ย เมื่อไหร่ที่ได้ชิมกาแฟคุณเนี่ย จะยิ้ม จะรู้สึกว่าคุณให้รางวัลเขา แล้วเขาจะกลับมาหาคุณ
ตอนแรกๆสุดเลยนะครับ P&F คือก็มีแต่เมล็ดกาแฟก่อน แล้วคือเครื่องก็ มาจากบริษัทอื่นๆ แต่ หลังๆคือหลังจากกาแฟ P&F เริ่มเป็นที่รู้จักหรืออะไรเงี้ย 2-3 ปี P&F ก็ได้มีการนำเข้าเครื่องมา เราก็เลือกใช้เครื่องชงกาแฟของ P&F ด้วย เครื่องบดกาแฟของ P&F ด้วย เพราะคือเรามั่นใจว่า P&F สิ่งที่ P&F เลือกมามักจะดีแล้วคือเข้ากันกับเราได้อยู่แล้ว ของพี่ไนก็จะทำในเรื่องของเมล็ดกาแฟ cupping ให้กาแฟตัวเอง blend ออกมาได้รสชาติที่ดีที่สุด พี่ไนก็ตั้งใจในจุดนั้นดีที่สุดแล้ว แล้วก็คือทำไงให้ออกมาสู่มือ ลูกค้าสู่ผู้บริโภคให้ดีที่สุดเหมือนกัน แล้วก็พัฒนาในส่วนของคือการชง อะไรพวกนั้น พี่ไนก็พัฒนาเมล็ดไป เราก็ไม่ยุ่งกับจุดนั้น คือไว้ใจได้ ปล่อยพี่ไนเขาจัดการ เป็น cupping ที่ดีอยู่แล้วพี่ไนจัดการไป
ทางพี่ไน้กับอาจารย์วุฒิเนี่ยจะเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วก็มันทำที่ดีครับแล้วก็คอยคัดสรรเม็ดต่างๆมาให้กับลูกค้าเงี้ยครับอย่างว่าถ้าเทียบเกรดราคาเดียวกันเงี้ยคือแต่เราเนี่ยได้ส่วนผสมของเม็ดกาแฟเนี่ยเป็นของเม็ดนอกด้วย
จริงๆต้องบอกว่ากาแฟตัวแรกที่ผมทานเนี่ย เอสเปรสโซ่ที่มันทานได้ทานแรกแก้วแรกเลยเนี่ยคือที่ร้านเอสเปรสโซ่ คือสมัยนั้นนี่แบบประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วละมันไม่เคยเจอกาแฟอะไรอย่างนี้มาก่อน
ดื่มมานานแล้วก่อนที่จะเอามาใช้ที่ร้านอะไรเงี้ยก็มั่นใจ
เมล็ดกาแฟมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าพอไปถึงตามร้านต่างๆ ปัญหาก็คือว่ารสชาติมันไม่ได้อย่างที่ออฟฟิศ ก็เลยมาช่วยพี่ไน้จัดการเรื่องต่างๆ ก็คือไปตามร้านลูกค้าแล้วก็ช่วยปรับปรุง ทำยังไงก็ได้นะตรงหน้าบาร์นั้นน่ะให้มันดีขึ้นเท่าที่จะทำได้ครับผม ไม่มีบริษัทไหนทำในเมืองไทยยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นบริษัทอื่นที่ support ลูกค้าขนาดนี้
เอาอธิบาย P&F ง่ายสุดก็คือเราเป็นเพื่อนแล้วกัน มีอะไรให้พูดความจริงกับเรา อยากให้เราปรับก็พูดมาจริงๆ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เป็นเหมือนเพื่อนกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมองลูกค้าว่า เราเป็น partner กับเขานะคะ ถึงเราไม่ได้ไปรวมเงินตั้งร้านกับเขา แต่สินค้าที่เขาเอาของเราไปใช้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเขา คือการที่ธุรกิจจะสำเร็จได้ก็ต้องมี partner ที่ดี เราก็พยายามจะเป็น partner ที่ดีของเขาอยู่ค่ะ ก็เลยปีนี้อธิบายแบบนี้ง่ายๆแล้วกันว่า P&F ก็คือ Partner and Friend